เรากินปูใช้เวลากินปูไปเกือบชั่วโมงกว่าทุกคนนั่งกินปูจิ้มหอยดูวิวทะเล แล้วก็ทรายก็พัดมากินทรายไปด้วยจ้ะทุกคน กินเสร็จแล้วก็ ขับรถเล่นนะ ตรงนี้จะเป็น ถนนเลียบเขากะโหลกนะทุกคนยาวไปถึงนู่นแหละเดี๋ยวขับไปดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจนะ ส่วนใหญ่ขวามือเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทนะเห็นไหม รีสอร์ทหรูหรานะ อันนี้เรียกถนนปากเลียบปากน้ำปานเนี่ยเขาเรียกถนนเส้นนี้นะ ตรงไปเรื่อยๆบางรีสอร์ทก็เซ้งเช่ากิจการนะทุกคนบางรีสอร์ทก็ พัฒนาบางรีสอร์ทก็ร้างนะ นักท่องเที่ยวคนไทยไม่มี มี ต่างชาติ ประปรายไม่เยอะไม่หนาแน่น แล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆถ้ามีตรงไหน น่าแวะเราก็จะแวะนะทุกคนวันนี้ชิวๆกันโอเคโอ้สวยนะอันนี้ เราก็ขับ เลยจากรีสอร์ทกลุ่มรีสอร์ทมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนขวามือก็จะเป็นแบบ สามารถเดินออกกำลังกายวิ่งได้เนี่ยชมวิวไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้เรามาถึง สัญลักษณ์ต้นตาลสามต้นนี้แล้ว จอดตรงนี้แหละ ลมแรงมาก สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเลียบหาดปากน้ำปานนะตรงนี้เป็นจุดชมวิวทุกคนแต่มันเป็นวิวแบบเป็นคลื่น ที่สูงกระทบฝั่งแบบว่าน้ำซัดสาดอย่างแรงเลยนะทุกคนมาช่วงมรสุมด้วย24 25 26 มกรา ลมแรงมากเลยต้องมาถ่ายคลิปบนรถทุกคนนี่ ลมแรงมากเลย ภารกิจ mission ได้กินน้ำมะพร้าวแต่ว่าไม่ได้กินจากลูกนะทุกคน คือจะบอกว่าเห็นนิ่งๆอย่างเงี้ยลงไปลมแรงมาก แล้วก็หนาวด้วยเจ็บจมูกลมแรงถ่ายรูปไปก็โอ้โหไม่สวยอะทุกคนรู้เลยแต่ว่าเราได้มาแล้ว สดๆนะจ๊ะแม่ค้าบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะน้ำข้ามมาถึงนี่ ข้างซ้ายเลยน้ำกระเด็นข้ามมาถึงทางซ้ายเลยเดี๋ยวจะชิมนะ หวานหอมสดของแท้ต้องแวะนะคะทุกคน ขับรถขับไปขับมาทุกคน ไม่มีที่ไป เนื่องจากว่าร้านอาหาร คาเฟ่ยังไม่เปิด หรือเขาไม่เปิดนี่แหละเพราะว่ามันมีมรสุม น้องฉี่เหรอ อย่าทำอะไรไหนดูสิ ตาเอ๋ <laughs> นั่งอยู่ไหนเนี่ย นะหนูอยู่ไหน นั่งใต้ต้นสน นี่นะทุกคน เอาเสื่อมาปูนั่ง มันหนาวอ่ะทุกคนต้องนั่งตากแดดอยู่ทะเลนะนี่ เราจอดรถไว้ตรงนั้นแล้วเราก็นั่งริมทะเล ตากแดด อุ่นดี หนาวอ่ะขี้มูกไหลเลยอ่ะคือลมมันแรงมากอ่ะ แล้วก็คลื่นแรงไป นั่งไปเดินหาดไม่ได้เลยทุกคนเลยต้องมานั่งใต้ต้นไม้เนี่ย นั่งใต้ต้นสนเนี่ยโอ้ย แล้วก็มีแดดอ่อนๆแล้วก็อุ่นๆลมนิดๆตรงนี้มันมีต้นสนบังไง มันก็เลยนั่งได้
เราก็นั่งชิลๆนะคะ รับบรรยากาศแบบอุ่นๆริมทะเลสักพักค่ะ ประมาณ 30 นาทีได้นะคะ แล้วเราก็เดินทางไปซื้ออาหารนะคะ มันก็เย็นแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวเย็นที่ ริมทะเลนะคะ มืดตื้อๆเลยทุกคน แล้วก็กลับมาที่ห้องนะคะ อบกล้วยให้น้องมีอานะคะ น้องมีอาก็นั่งรอมามีนะคะ ดูสิก็อยากกินด้วย ก็อบกล้วยให้ลูกนะคะ แม่ก็กินไป ลูกก็มองไป <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักนะคะ พายแอปเปิลที่หาด300ยอดนะคะทุกคน หลังจากนี้เราก็ทานจนหมดเลย แล้วก็เข้านอน นอนดึกทุกวันเลยค่ะทุกคน 5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็นอนแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวที่ไหนต่อ กดติดตามเรานะคะทุกคน แต่ตอนนี้ขอกินกล้วยอบก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย